ดูอีกเช่นเคย มีอี สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักของพิมมี่นะคะ ตอนนี้นะคะพิมพ์ออกมาข้างนอกเนาะ อยู่บ้านอุดอู้เนาะ ก็เลยออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์บ้าง ก็เลยถือโอกาสแวะพาเพื่อนๆชมสวนพีชนะคะ สวนพีชนี่ก็คือมันกำลังกำลังเริ่มที่จะผลิดอกนะคะ อีกประมาณ สองสาม เดือนถึงจะเป็นผลนะคะ ก็เลยเก็บภาพให้เพื่อนๆดู ใครไม่เคยเห็นดอกพีชต้นพีชนะคะ นี่ งามปะค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นสวนทั้งหมดเลย ดอกประมาณเนี่ยค่ะ ลูกพีชที่พี่พิมพ์เคยนำเสนอให้ดูปีที่แล้วค่ะไอพีชกำมะหยี่พีชเอ่อพีชนิ่มอะนะคะ เป็นสวนยาวเลยค่ะ ยาวเป็นเทือกเลยค่ะ เดี๋ยวพิมพ์ให้ดูเนาะ
เนี่ยแหละค่ะลูกพีชที่ใครยังไม่เคยเห็นลักษณะเป็นแบบนี้แล้วนะคะ มีสองแบบพีชกรอบแล้วก็พีชกำมะหยี่นะคะ รสชาติหวานฉ่ำอร่อยเลยล่ะค่ะ
เนี่ยแหละค่ะ มันกำลังเป็นดอกค่ะ ดอกมันก็งามๆค่ะ เต็มต้นเลยเหมือนซากุระเลย นะคะ เนี่ยค่ะ ดอกพีช กล้องพิมพ์ทำไมมันไม่จับ เนี่ยค่ะ คล้ายๆดอกซากุระเนาะ งามบ่ค่ะ ตอนนี้ก็ตอนเย็นๆค่ะ พิมพ์ออกมาเดินสูดอากาศบริสุทธิ์กับแฟนเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือดอกดอกตูมมันค่ะ คือดอกกุหลาบเนาะ เอากล่องพิมพ์คือขี่ไห่แท้ เนี่ยค่ะ สวย นะคะ ก็เลยมาเก็บภาพให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เป็นสวนพีชทั้งหมดเลย เดี๋ยวเอาไว้ให้มันมีดอกมีผลให้มันเป็นผลก่อนเดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดแล้วก็ทำวิดีโอกันอีกทีหนึ่งค่ะ อีหยังเถ่า เกินเห็นหยัง คงจะได้โอกาสถอยกล่องไม่ละมั้งนี่ เนี่ยค่ะ งามงามค่ะ อืม สามีฮัลโหลหน่อยดิ say hello หน่อย
Hello.
เออ <laughs> คนโลนากับพากันปิดหนาปิดตาสิละค่ะเนาะค่ะเนาะเนี่ยแหละค่ะสวนพีชเนาะเดี๋ยวค่อยดูกัน ทำคลิปสั้นๆให้ดูอีกเช่นเคย มีอีอย่างงามๆสวยๆก็อยากให้เบิ่งทั้งนั้นละค่ะเพื่อนๆจ้า อุ้ยหนาวเด้อค่ะเด้อนี่ ขนาด ตอนเย็นได้นี่ อันนี้บรรยากาศโดยรอบสวนนะคะ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยค่ะ พวกพืชผักพวกหญ้ามันกำลังแตกกิ่งเขียวนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ กำลังเขียวชอุ่มเลยนะคะ เมืองที่พิมพ์อยู่ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เต็มไปด้วยเขาแนวนี้แหละค่ะ รถจอดอยู่พุ่นค่ะ ดอกพีชสวยมากเลย ค่ะเพื่อนๆลากันไปแล้วเนาะ แค่พิมพ์มาเก็บ เห็นเอียงงามๆก็อยากเสนอให้ดูละค่ะ ลาไปพร้อมกับดอกพีชสวยๆนะคะ เหมือนดอกกุหลาบเลยเนาะเห็นปะ นะคะ หนาวค่ะพิมพ์ต้องรีบขึ้นรถแล้ว เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ที่รักบ๊ายบาย
Bye bye.
<laughs> หนาว เดี๋ยวไอ้ตัวเล็กร้องไห้ออกมาแป๊บนึงค่ะ No have.